มาครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามารีวิวเครื่องสูบลม ยี่ห้อ Aston มั้งน่าจะใช่ถ้าอ่านไม่ผิด เพราะว่าอันนี้เราซื้อมาใช้กันเองเนาะแล้วรู้สึกว่าเออ มันใช้ดีก็เลยเอามารีวิวให้นะครับ ทีนี้เราจะมาสูบลมกัน วันนี้เราจะมาสูบลม Honda Wave เนาะ Honda Wave ของเราเนี่ยครับเขาบอกไว้ว่าถ้าเรานั่งคนเดียวนี่เนี่ยเพื่อนดูเพื่อนดูนะถ้าเราขี่คนเดียวเนี่ยเขาให้สูบข้างหน้าเนี่ยยี่สิบเก้าข้างหลังสามสิบสามแต่ถ้าเรานั่งสองคนเห็นไหมเนี่ยมีผู้ซ้อนท้าย ข้างหน้า ยี่สิบเก้า ข้างหลัง สี่สิบเอ็ด ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมลมกันนะครับไปไปเติมลมกัน วันนี้เรามาสูบลมนะครับ โดยเครื่องสูบลมยี่ห้อ Aston นะครับผม เครื่องสูบลมตัวนี้เป็นเครื่องสูบลมพกพาที่เรียกว่าใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ยากเนาะ วิธีการใช้งานก็คือเราก็เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มค้าง แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ มันจะมีลมค่าลม ให้เราดูว่าเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ อันนี้คือค่าลมข้างบนใช่ไหมล้อหน้าส่วนใหญ่เราเติมอยู่ ยี่สิบเก้า เราก็ตั้งไปเลยครับ ยี่สิบเก้า กดค่อยๆกดไปเนาะ เนี่ยก็กดลงมาเรื่อยๆ แต่ผมตัวใหญ่หน่อยผมจะตั้งไว้ที่ประมาณสักสามสิบอ่ะประมาณสามสิบเผื่อไว้สักหนึ่งปอนด์นะครับ เราตั้งไว้ที่สามสิบจากนั้นอ่ะเราก็ เปิดจุกลมออกมา เปิดจุกลมแล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ หมุนเกลียวลงไป มันจะเป็นเกลียวเนาะแล้วก็หมุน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 ลงไปเลย นี่หมุนแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมลมก็จะมีบอกอ๋อแต่ลมเราเราสูบที่ลมที่ปั๊มไว้ ยังแข็งอยู่แล้วก็คลายก่อน ให้ลมออกหน่อยอ่า ปึ๊บอย่างนี้มันสามารถปล่อยลมได้แล้วดูวัดได้ว่าลมเราเหลือเท่าไหร่พอลมเราเหลือที่น้อยปุ๊บเราก็หมุนให้แน่นครับพอหมุนให้แน่นปุ๊บเรากดสูบเลยกดวิธีการกดสูบคือกดตรงกลางนี้ แล้วเครื่องมันก็จะสูบ นี่สูบเร็วมากนะผมบอกเลยว่าสูบเร็วมากๆเนี่ยเต็มแล้วแป๊บเดียวเองแล้วจากนั้นก็ปิดออก แล้วก็หมุนออกได้เลยอ่ะ ชึบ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 แค่นี้ เรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยง่ายๆกับเครื่องสูบลมตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานดีพกพาง่ายสะดวกเอาไปต่างจังหวัดก็ได้เอาไว้ใช้งานในเมืองก็ดีเอาไว้สูบลมที่บ้านก็ได้ดังนั้นลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับตัวเครื่องสูบลมตัวนี้นะฮะตัว Aston นะครับก็ของดีครับฝากไว้ด้วยครับผม